สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นผ้าพันคอนิตติ้งแบบสอดลายพื้นฐาน เป็นแบบที่หนึ่งนะคะ รหัสคลิปคือ SC ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี สาม เราจะมาถักที่สอดตรงนี้ ที่สอดฝั่งทางที่ทาสีเขียวตรงนี้นะคะ จะไม่เหมือนกับตรงที่เขียนเลขหนึ่งตรงนี้ ตรงที่เขียนเลขหนึ่งนี่มันแค่ทำให้เว้าเข้าไป แต่ตรงนี้มันจะมีสองชิ้น เพื่อให้ฝั่งทางนี้สามารถสอดได้ ความยาวของผ้าพันคอปรับได้ตามชอบ ถ้าเราต้องการที่จะพันสองรอบ เราก็ถักออกมาแล้วใช้พันที่รอบคอเรานะ ปรับเป็นขนาดของเด็กของผู้ใหญ่ทำได้ทั้งหมดด้วยตรงนี้นะคะ ด้วยความยาวของผ้าพันคอ ต้นแบบถักออกมาห้าสิบเซน เรามาดูตัวนี้ค่ะ ชิ้นงานที่ถักออกมานะคะ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้น ให้เราใส่ marker ไว้เพื่อให้รู้ว่าด้านนี้เป็นด้านที่เราจะถักลดและเพิ่ม แล้วเราก็ถักมาความยาวทั้งหมดห้าสิบเซน จุดที่ต้องระวังเวลาเราถักผ้าพันคอจะให้สวยและเนี้ยบ ด้านข้างต้องเป็นแบบนี้ ต้องเป็นลูกโซ่ ทั้งสองข้าง แล้วงานคุณออกมาจะดูดีนะคะ จะนุ่มๆฟูๆ แล้วเนี้ยบ นี่ค่ะ พอได้ครบห้าสิบเซนเสร็จแล้ว ด้านที่เราจะถักห่วงสอดนะคะ จะต้องเป็นด้านที่เราใส่ marker สีแดงไว้ จุดนี้ วิธีทำมันจะต้องมีอุปกรณ์มาช่วย ของต้นแบบจะใช้ตัวนี้ ถ้าเราถัก knitting นะคะ แล้วจะถักระยะยาว ควรหาซื้ออุปกรณ์ตรงนี้ไว้ใช้ มันเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการพักห่วงค่ะ แล้วไม่หลุด เพราะมันจะเป็นลักษณะเหมือนเข็มกลัด อันที่หนึ่งนะ ถ้าไม่มีตัวนี้ทำยังไง อ่ะ ตัวนี้ อุปกรณ์ตัวนี้ใช้ในการบิดเกลียวนะคะ สามารถทดแทนได้ แต่อาจจะหลุด เพราะว่าห่วงทั้งหมดคุณต้องเอาลงมาอยู่ที่นี่ แล้วมันมีอีกอย่างที่เป็นตัวงอแบบนี้ก็ใช้ได้ แต่ก็เสี่ยงหลุดเพราะว่าหัวท้ายเปิด ถ้าไม่มีอีกทำไง อ่ะ เรามีไม้นิดที่เป็นไม้นิดวงกลมแบบนี้ ใช้ไม้นิดวงกลมแทนก็ได้ แล้วห่วงมันจะถูกเลื่อนเข้ามาข้างในนะคะ อันไหนก็ได้นะ มันเป็นแค่การพักห่วง ต้นแบบจะใช้ตัวนี้ให้ดู วิธีถัก จากทั้งหมด สามสิบ ห่วง มันจะถูกแบ่งครึ่ง ห่วงที่หนึ่งนะคะ เราไม่ต้องสลิปนะ เราถักนิดเลย ปกติห่วงแรกเราจะสลิป ห่วงแรกนะคะ ปกติเราจะสลิปตอนที่เราถักเพื่อให้ด้านข้างเป็นโซ่ แต่ตอนที่เราจะแบ่งห่วง ห่วงมันมีทั้งหมด สามสิบ ห่วงหารสอง มันจะได้ สิบห้า ห่วงที่หนึ่ง ถักนิด พอเราถักนิดเสร็จแล้วนะคะ ห่วงที่สองย้าย ถักห่วงที่สามค่ะ ถักนิด ย้ายห่วงที่ สี่ ถักหนึ่งย้ายหนึ่ง ถักนิด ย้ายห่วงเข้ามา ถักหนึ่งห่วงย้ายหนึ่งห่วงไปจนหมด ถ้าเราใช้ตัวงอเห็นไหมคะ มันจะบิดได้ เพื่อไม่ให้มันขึ้นมาเกะกะมือเรา มันถอยได้เนี่ยค่ะ แล้วก็บิดไป ถ้าเราซื้ออุปกรณ์ของ knitting นะคะ ส่วนมากเขาจะมีแถมมาเป็นเซตนะ ตัวเนี้ย ลองดูลิงก์ที่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะ จะมีแนะนำให้ เราสามารถซื้อได้นะคะ ตัวนึงก็ไม่ไม่กี่ตังค์นะคะ มันจะเป็นเซตของมัน มันจะไล่ขนาดออกมาเลยค่ะ มีอยู่สามไซส์มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ไซส์ไหนก็ใช้ได้ มันเป็นตัวพักห่วง สมัยก่อนเขาจะใช้ตัวนี้ค่ะ พักแขนเสื้อ อย่าลืมนะคะว่าถักนิดเสร็จแล้วค่อยย้าย พอย้ายเสร็จแล้วถักตัวนี้ หนึ่งเว้นหนึ่งค่ะ นะคะตัวที่ไม่ได้ถักก็ย้ายไปอยู่ในเข็มกลัด เวลาเราถัก knitting นะคะ ถ้ามือเราปรับเข้ากับอุปกรณ์ได้ ไม่ยากค่ะ ถ้าคนเคยถักแต่โครเชต์มาไม่เคยถัก knitting เลยจะท้อ ลองฝึกดูนะคะ knitting อะถักแล้วสนุกมือ พอครบเสร็จแล้วเราก็กลัดมันไว้ นับจำนวน สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้า นับจำนวน สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้า อย่างละสิบห้าเท่ากัน มันจะแตกต่างกับตรงที่เราทำตรงนี้นะ ตอนเราทำตรงนี้ อันเนี้ย จุดนี้มีอยู่ทั้งหมด สิบหก เพราะว่าขวากับซ้าย เราไม่ได้รวบ พอเราได้หน้าตาแบบนี้เสร็จแล้ว เราพักห่วงที่เป็นเข็มกลัดไว้ ยังไม่ต้องไปสนใจมัน ถักของเราต่อ ด้านข้างนะคะ ถ้าเราต้องการให้มันเป็นแนวตรงขึ้นมา เราสลิปค่ะเราสลิปเพื่อให้งานเราสวยเนียบ พอสลิปเสร็จแล้ว ตัวนี้แทนนิดนะคะ อันต่อไป เราแทนเพอ ลายเป็นลายลูกฟูกนะ ต่อไปนิด ไป purl knit อันนี้นะถ้ามันแกะกะรวบอย่างนี้ purl นะคะต่อไปเป็น knit ต่อไปถัก purl ถัก knit ถัก purl knit หนึ่ง purl หนึ่งค่ะ อันนี้ knit อันนี้ purl ถัก knit ถัก purl งานจะจบด้วย knit ด้านข้างนี้นะต้องจบด้วย knit พอจบด้วย knit เสร็จแล้ว หมุนกลับมา ถักพลิกกลับไปมาเหมือนเดิมนะคะเป็นลายลูกฟูก อันแรกสลิป พอสลิปเสร็จมันจะเป็น knit ด้านที่เป็น purl จะเป็น knit ด้านที่เป็น knit จะเป็น purl เราก็ถักด้วยลายลูกฟูก สูงขึ้นมาค่ะตามความต้องการต้นแบบจะถักยี่สิบแถว หน้าหนึ่งหลังหนึ่ง อย่าลืมว่าซ้ายสุดจะต้องจบด้วยการถัก knit เท่านั้นนะ ความสูงของตรงที่สอดตรงนี้นะคะ ตอนนี้สิบแปดแถว ถ้าวัดมันจะได้หกเซน ถ้าถักเพิ่มไปอีกสองแถวมันจะได้หกเซนครึ่งนะคะพี่จะจบตรงนี้ จบตรงหกเซนถ้านับจำนวน เวลานับนับแบบนี้ อันนี้เป็นแถวที่หนึ่งนะ สองสี่หก แปดสิบ สิบสองสิบสี่สิบหกแล้วก็สิบแปด ด้านที่ ครบสิบแปดก็คือด้านที่เราใส่ marker แดง ต่อไปเราจะย้าย ใช้เคเบิลอันเดียวกันนี้นะคะ เราจะพักห่วง ทั้งหมดตรงนี้ใส่ไว้ในเข็มกลัด และย้ายจากตรงที่เป็นเข็มกลัด ใส่แม่นิดค่ะ วิธีย้าย หัวแม่นิดฝั่งทางนี้ เราดูนะคะว่าหัวมันออกข้างไหน หมุนกลับมา พอเราหมุนกลับมาปุ๊บมันจะมาอยู่ทางนี้ ย้ายห่วงทั้งหมดค่ะใส่เข้าไปในแม่นิดเพื่อจะใช้ถัก จับแทงด้านข้างเหมือนเดิมนะคะจำนวนห่วงที่ย้ายกลับคืนมาก็คือจำนวนสิบห้าห่วงเท่าเดิม ค่อยๆดันออกมาอย่าให้ห่วงหลุด เป็นห่วงที่เราพักใส่เข็มกลัดไว้ตอนแรกอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะถักตรงนี้ต่อ ถักด้วยลายลูกฟูกเล็กเหมือนเดิม ตอนนี้ห่วงเข้าไปอยู่ในแม่นิด ห่วงนี้ จะถูกปลดเหมือนกัน เวลาปลด เส้นตัวนี้นะคะให้อยู่ ด้านแหลม เพราะฉะนั้นปลดจากด้านหลัง ปลดด้านหลังก็ได้ปลดด้านหน้าก็ได้ ถ้าเราปลดด้านนี้ ปลดด้านนี้จะสะดวกกว่า เอาด้านที่เราถนัด มันจะปลดห่วงแล้วก็ไปพักไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะถูกย้ายคืน ปลดห่วงเพื่อเอาไม้นิดเรากลับมาใช้ ตอนนี้เราก็พักไว้ ไหมเส้นนี้ตัดค่ะ พักไว้แบบนี้ แล้วเราก็กลับมาดูชิ้นงานเราที่เราจะถัก เวลาถักเริ่มถักจากด้าน ที่มันเป็นด้านโชว์ทางนี้ก่อนนะคะ ต่อไหมเข้าไป วิธีต่อพับครึ่ง วนมา ลายที่เราถักจะเหมือนกันกับ ลายตรงนี้จะเป็นลูกฟูกเล็กนะ ห่วงที่หนึ่ง เราจะสลิป พอสลิปเสร็จแล้วเราจะถักห่วงนี้ สลิปเสร็จแล้วเป็น purl นะคะ purl ไหมมันจะอยู่ข้างบน พอถัก purl เสร็จแล้วนะปัดไหมลงไป ไหมมันจะมีเส้นเล็กกับเส้นใหญ่เอาเส้นเล็กซ่อนไว้ ถักเส้นที่มาจากกลุ่ม purl เสร็จแล้วต่อไปเป็น knit เป็น purl knit หนึ่ง purl หนึ่งนะคะ เป็น knit purl ลายที่ถักจะเป็นลายหนึ่งคูณหนึ่งค่ะความหมายหนึ่งคูณหนึ่งก็คือ knit หนึ่ง purl หนึ่ง knit one purl one มีเงื่อนไขว่าด้านซ้ายจะต้องจบด้วยลาย knit เท่านั้น เพื่อให้ตรงสันด้านข้างมันเป็นลูกโซ่ purl อันนี้มันจบ knit ถ้าเป็นเลขคี่มันจะลงตัวพอดี พอจบด้วย knit เสร็จแล้วหมุนกลับ งานที่เราพักไว้จะอยู่แบบนี้ ถักตัวนี้ต่อสลิป เราดูห่วงที่สองตรงไหนเป็น knit ถัก knit ตรงไหนเป็น purl ถัก purl ห่วงซ้ายสุดต้องจบด้วย knit ถักไปได้ประมาณแถวที่สามค่ะ เราจะมีที่จับ ถักนิด แล้วก็เพอ ดันหัวเข็มยาวๆ ถักเพอ ถักนิด เวลาถักเพอไหมมันจะขึ้นมารอก่อน ถักนิดไหมลงไปรอ ถักเพอไหมขึ้นมารอ ตัวนี้อย่าให้ไหมบิด อันนี้รวบสองไปเลยนะคะ ตอนที่เราเริ่ม แบบนี้ เป็นห่วงนิด นิดแล้วเราก็สลิปด้านข้าง นี่นะคะ ถักนิดนะ พอถักนิดเสร็จแล้วหมุนกลับมา ตรงนี้รูดได้ เส้นนี้จะใช้เข็มปักคอสติชเก็บทีหลัง สลิปค่ะ ห่วงที่สองถ้าเป็นเพอเราก็ถักเพอ ถักสูงขึ้นมาเท่ากัน แล้วเดี๋ยวเราจะย้ายไม้กลับคืนมาเหมือนเดิม เราจะถักด้วยลายลูกฟูกนะคะ พลิกกลับไปมา จุดที่ต้องระวังก็คือ ขวามือสุดจะต้องจบด้วยลายนิดเพื่อที่จะให้ด้านข้าง มันเป็นลายที่เป็นลูกโซ่ แล้วตอนที่เราเริ่มเราต้องสลิปนะคะ เวลาสลิปไหมอยู่ข้างบน เอาหัวเข็มนะคะ แทงเข้าไปแบบนี้ แล้วสลิปห่วงออกมา ถ้าตรงนี้เป็นนิดถักนิด ถ้าห่วงที่สองเป็นเพอเราก็ถักเพอตามลักษณะลายที่เราเห็น ถักขึ้นมาสูงเท่ากับอีกอันหนึ่งที่เราพักห่วงไว้ แล้ว อี พี ต่อไปนะคะ จะเป็น อี พี สี่ เป็น อี พี สุดท้ายของผ้าพันคอแบบสอดแบบที่หนึ่งตรงนี้ เราจะเก็บห่วงเข้า ถัก ตัวนี้เหมือนเดิมและลด ตอนนี้ให้เราถักต่อจนได้ขนาดเท่ากันกับฝั่งทางนี้นะคะ ข้อมูลทั้งหมดจะมีเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ คุณสามารถอ่านได้ และถ้าดูผ่านมือถือมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอ คำอธิบายจะโชว์ออกมา คุณสามารถตามลิงก์ไปดูได้ค่ะที่แฟนเพจ และที่เว็บไซต์ รหัสคลิปของผ้าพันคอแบบสอด ชิ้นที่หนึ่งตรงนี้นะคะ คือ SC ศูนย์ศูนย์หนึ่ง วิธีค้นหาคลิปทำได้สองวิธีค่ะ วิธีแรกก็อ่านตรงคำอธิบายใต้คลิปแล้วตามไป วิธีที่สองคุณสามารถพิมพ์ค้นหาได้นะคะ โดยพิมพ์ SC ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตามด้วย อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ ค่ะ ข้อมูลจะโชว์ออกมา ดูคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ค่ะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ คุณจะได้ชมก่อนใคร พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ